ไอ้คนจีน
Away.
มานั่ง กิน
Take me to your heart, take me to your soul.
จริงจริง คือเขา เป็นผู้บริหารที่แบบเขาเก่งไทยมากเลยนะแล้วเราก็จะรับ
Take me to your
แต่ยุคหลังๆมานะเริ่มนะ
ตอนจบคอร์สนี่
เอา
ให้เรามาถามนะคะ
พวก เอาพวก
เจอ
ในไลน์โอเปอเรเตอร์ที่โน่น
เอ้าไปถามอาจารย์นู่น
เดี๋ยวถามบอสนู่นอาจารย์ลำไพ
มาเป็น มันก็ไม่รู้เรื่องใช่ปะ
อาจารย์ให้หนูมาถามบอสหนูเลยถามอีกก่อน
เอาบริหารที่ธรรมดา
ยังไม่ได้หนู
มันมาถามเราพอมาถามมันพอเราสอนมันเพราะมันเก่าจริงๆมันก็เล่ามาอย่างเงี้ยมันไปอย่างนี้วนไปวนมา
Take me to your stories, stars among the stars.
นะครับ เกมบริษัท
Take me to your heart.
เออ แต่ต้องดูว่า มันเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
ภาษีผมทำ
ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนอะไร ตรงนี้คะอันนี้ถนนอะไรคะ
เงินบริษัทเราอ่ะ
แต่สมัยใหม่ไม่ใช่อย่างนี้นะป๋าสมัยนี้นะสมัยนี้มาคือถูกอย่างนี้
ถนนสืบสิริ อยู่ถนนสืบสิรินะจ๊ะ
ให้คนลด
ฮอฟเบียร์เฮาส์
ไปนั่งกินแบบ
นะคะ ใครที่อยากจะกิน ตอนนี้รู้สึกว่าสาโทอินทผลัมมาเป็นนางเอกแล้ว
ไม่ว่าเขาจะไปกินเหล้าไหนจะอะไรไหน
แม่
นางเอกพระเอกแล้ว
เฮ้ยใคร
เป็นนางเอกพระเอกแล้วจ้า
ไปใช้นู่นไป
สาโทนะจ๊ะ
ไอ้ยุคนี้ใหม่ใช่ไหมยุคใหม่ๆมันคือ
ไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube นานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพยายามนะคะ
อายุบริษัทมันมากแล้วไง
เริ่มกลับมาไลฟ์ต่อนะคะ
45 ตอนนี้มันก็
มาให้ความรู้
โอ้ เราไม่อยู่เอาไม่อยู่บ้างอะไรเงี้ยมัน
วันนี้นะคะอีทนั่งอยู่ที่ฮอฟเบียร์เฮาส์นะคะ
เด็ก
กับนักเรียนกิตติมศักดิ์
มันเด็กในไลน์ มันไม่ได้ผู้บริหาร
เรามาเรียนทำแปรรูปอินทผลัมกันนะคะ
ก็คือเป็นหัวโขนไปเฉย
ก็คือกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกนะคะลงมาจากอุตรดิตถ์นะคะ
แต่สมัยก่อนนี่
จาก
อะไร
สุรินทร์ทางนี้สุรินทร์นะคะ สุรินทร์นะคะ สุรินทร์นะคะนี่สุรินทร์นะคะ
แฟร์มาก อันนี้มาเหรอเงินล้านหนึ่งต้อง
ใครที่ปลูกนะคะ
แลบ ขอ
ไม่จำเป็นต้องอินทผลัมอย่างเดียวนะคะ
อนุมัติ
เป็นพืชหลาย ๆ ตัวเลยนะคะ เป็นมะม่วง
มันไม่ใช่มันผม
เป็นอ้อยนะคะ
ผมบอกว่าบอกนายบอก
เอามาทำเบียร์ทำไวน์ได้นะคะนี่เบียร์นะคะ
ดูให้ดีก่อน
เบียร์นะ
5 ล้าน 10 ล้านเป็น
อันนี้ดู
อย่างน้อย2 ล้าน ก็ต้องดูให้ก่อน
เบียร์มะม่วง เบียร์ลิ้นจี่
ดูเรา แล้วเรา
เบียร์มะนาว ขนาดมะนาวยังทำเบียร์ได้เลยอ่ะ
แต่ก็โอ้ เขาจะเป็นคน
สองแก้วไม่ไหวตามจริงแก้วเดียวก็พอละ
อวยมาร้านนะไม่อวยหรอก
แก้วเดียวก็พูดไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> เนี่ย แก้วเดียวนี่พูดไม่หยุดแล้ว สองแก้วนี่เริ่มจะไม่รู้เรื่องแล้ว ถ้าสามแก้วไม่ต้องกลับแล้วบ้าน <laughs>
คือป๋าเคยผ่านโรงงานมาเหมือนผมเนี่ยมันก็เลยแบบแบบคุยกันรู้เรื่องไง
ครั้งหน้าเนี่ยถ้าไปกินเบียร์อย่างเงี้ย หมอนก็โผมไปด้วย
เนี่ย
ง่วงวางเลย นอนเลย
ก็
คือ
อุตสาหกรรม
ผมดูแล้วนะเนี่ยผมเดินดูนะเฮ้ยอันเนี้ยเจ้าของไม่ใช่ธรรมดาผมดูแล้ว
ก็ผัก
มันไม่มีระเบียบอะไรหรอกครับ
อันนี้คือ
แต่ว่าถ้าดู
เขาไปรับจ้างเขาทำอย่างเป็นเงี้ย
เรามาเรียน
พอทำเองอะไรก็ได้เอออยู่ที่ช่าง
เรียนทำไวน์ นะคะ
ผมดูแล้วว่า
ไวน์อินทผลัม
เจ้าของนี่
สาโท
ถ้าทำโปรเจกต์อย่างนี้ได้เนี่ย
มีไวน์อินทผลัมมีสาโท
ไม่ธรรมดาเพราะว่า ผมดูผู้คน
มีเบียร์อินทผลัมมี sparkling
ดูอุณหภูมิดูอะไร อะไรว่าอันเนี้ย
นะคะ มีไซรัป
มาตรฐานแล้วนะมาตรฐาน
แล้วก็มี
ระดับหนึ่งแล้ว
เยอะแยะมากมายหลายตัว
แต่มันไม่มีระเบียบ
เรียน 2 วันไม่ได้พักเลยนะคะ
ช่างไงเขาเนี่ยนะ
ครูสอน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 ไม่ได้พักเลย
ว่า พวกเราพอใช้ได้
พอเรียนจบ
ต้องมีเยอะ
5:30
ใครแล้วก็ใครคือเจ้าของ
เข้า 6 โมงปั๊บ นะคะ
เออพวกเนี้ย
นี่เลยค่ะ ตั้งวง
เพราะว่าผมดู
พอเรียนเสร็จเนี่ยแก้วนี้เรียนคนเดียวนะคะเนี่ย
เนี่ยเราไม่ได้มองปัญหานะ
นะคะไวน์มะอินทผลัมไม่ใช่
เรา หาทางออกเรารู้ว่า ปัญหาไหนเป็นยังไง
เบียร์มะม่วง
ไวน์มะม่วงค่ะ
เบียร์ลิ้นจี่
ลิ้นจี่แล้วก็มะนาว
เบียร์มะนาว นะคะ อันนี้หมดแก้วแล้วเอาไหมเอาอีกไหม
การ
ไม่เอาแล้ว นี่ก็เบียร์มะม่วงนะคะ
อีก
อันนั้นไวน์เส้นนะคะ
ไม่เลยนะอย่างเงี้ย
IBA
สุดเลยนะ
อันนี้แมงงองแงงลงแล้ว
ตอนแรกไม่ได้คิดเลยนะคิดเลิกครับ
พี่เพื่อนพี่ไม่มาแล้วใช่ไหม
ไม่มาแล้วครับไม่มาแล้ว
มาแล้ว
<laughs> บอกว่าจะมา
รับแล้ว
ทำแล้วค้างจากมุกตรงนั้น
ก็เขานั่งเศร้าทั้งวันน่ะ เหงา
แต่ตั้งแต่บ่ายแล้วเหงาเหงาเหงา
เจอ ไวน์เข้าไปเจอเบียร์เข้าไปเหงาเลย
<laughs> เพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ใจตั้งแต่ว่า ถ้ามี ที่นำที่แนะ มันต้องเติมเต็มเพราะว่าเราเปิดทุกอย่าง
มาค่ะ ได้ทั้งความรู้ไปแปรรูปนะคะ ได้ทั้งกลุ่ม ปีนี้นะคะเรายังทำกันเยอะมาก
ไม่มีอะไรผิดถูกอ่ะ เพราะมันมาเติมแล้วมัน
มาเรียนรู้กันนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าวันนี้นะคะ เราได้กินสาโทนะคะทำสาโทอินทผลัมเป็นครั้งแรกนะคะ ได้เรื่อยๆเรื่อยๆตอนแรกนี่ก็มันมีหลายตัวนะ แล้วพี่เขาเนี่ย
กลุ่ม
เวียนเติม เดี๋ยวก็เติม เดี๋ยวก็เติมไม่ว่าเอ๊ะสงสัยมันคืออะไร
อุตสาหกรรม ทำก็เห็น แต่ว่า เราแค่ว่าเราจะ
ทำไมแกเติมบ่อยแท้นะคะ ก็เลยลองไปชิมดูบ้าง
อะไร
กลายเป็นบอกว่า
คือทำมันเขาก็ทำไม่ได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่า
สาโท นี่พี่เลย
จะทำอะไรที่มันสามารถเอาความรู้อุตสาหกรรมเรามาแปรรูปได้
นี่เลยค่ะสาโท สาโทอินทผลัมนะคะ ในนี้ก็จะเป็นมะม่วง คือการทำไวน์นะคะทำไวน์ทำสาโททำอะไรต่างๆ เนี่ย ไม่ได้เฉพาะอินทผลัมนะคะ เป็นมะม่วงเป็นอะไรต่ออะไรคือ
จับพัดแต่
ผลไม้
ผม
ผลผลิตทางการเกษตร
นะ
เมื่อมันเหลือแล้วนะเอามาทำเครื่องดื่ม
เอาอะไร โอ้ทำอะไร
มาทำเครื่องดื่ม
วะ
มะม่วงก็มาทำไซรัปนะคะเอามาทำไซรัปเอามาทำเครื่องดื่ม
ไม่รู้แต่ผมจะรู้ ทำจน
เอามาทำคือเป็นเขาเรียกว่า
มันสำเร็จแล้ว
starter สำหรับที่จะทำเป็นเครื่องดื่มอื่น ๆนะคะ
รอด ไปไม่รอด
YouTube นี่ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วคิดถึงเหมือนกันนะคะ
ทุกวันนี้
จะอยู่คนละกลุ่มนะ กลุ่มที่อยู่ใน YouTube ก็อยู่ใน YouTube จะไม่ไปใน Facebook นะ
ตายแล้วตามหลังนะ มีคุณ
ใน Facebook ไม่เจอ ถ้าไลฟ์สดใน YouTube ก็อยู่ใน YouTube ใครที่ต้องการที่จะนะคะ เรียนนะคะ แปรรูปนะคะ add ไลน์อิทมาได้ที่
ไม่ต่างกันคนละอยู่
ED 9193 นะคะ
แค่เดียวกันหิว
ED 9193 นะคะ
ถ้าไต่เล่าขึ้นมาเอาใช่ไหม
คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาหน่อย
แต่คนที่อยู่ในกรุงเทพ
โอ้อันนั้นจะยอมเขาอันนี้
ไม่เคยออกจากบ้าน
พวกเราเนี่ยโอ้
ไม่ปีอะ
อย่างอื่นเนี่ยจะมีคอมเมนต์นะ
เอาง่ายๆได้เงิน 2,000 นั่งรถไฟมากระเป๋าใบหนึ่ง
แต่ YouTube เนี่ย จะเป็นผู้ฟังอย่างเดียว
แต่
ที่หาด
ต้นทุนที่ แค่นั้น
ตัวค่ะคืออะไรนะคะ
เรียนจบมามีแค่นั้น
เบียร์ค่ะ
จะไม่คอมเมนต์อ่ะ ไม่คุยกันอ่ะ
เมื่อกี้อาจารย์เขาบอกว่า เขียน
เอาจริงผมมีแค่นั้น
ที่ถังไวน์อ่ะว่าเบียร์เขางงไวน์ทำไมเขียนเบียร์
พี่ค่ะ
ไม่มี
เบียร์
ส่งไปทางไลน์
แล้วของพี่ฟาร์มทำเบียร์ไว้เยอะเลยใช่ไหมคะทำไวน์ นึกว่าทำเบียร์ไว้เยอะ
การตอบแทนมันไม่ค่อยสูง กำไรมันพูดถึงมันเยอะ
เอาแล้วสิ สีไม่ได้คืนแล้วสิ อร่อย ตั้งโพส
ผมก็ต่อสู้ว่าเฮ้ย ก็มีกระเป๋าใบนึงก็ไปหา
ทำไมอ่ะ เป็นสีแกลบ
เงิน หมอนี่ไม่รู้เลยเฮ้ยจะให้อยู่ด้วยหรือเปล่า มันต้องมีมัดจำนะ
ค้างค้างเมื่อกี้ค้าง
เพื่อนได้นะ ไปใส่เพื่อนก่อน
สมัยก่อนเราเป็นเด็กวัด
โอ้สุดๆ
ผมไปอยู่วัดวัดพระศรีวัดพระ
โฆษณาโฆษณา
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
บ้าน
มาค่ะ อันนี้คือเบียร์ปกตินะคะ
บ้าน
เป็นคราฟต์เบียร์ แล้วใครที่อยากจะทำ
ดูนะผมก็อยู่วัด
เบียร์อินทผลัม อยากจะทำไวน์อินทผลัม
พระผมไม่
อยากจะทำสาโท
ก็ ตี 5มาแล้ว
นะคะ แล้วก็อื่นๆนะคะ
สบายย่ามไปกับลูกพี่เลยหลวงพี่
มาได้นะคะ มาเรียนรู้ได้นะคะ
บิณฑบาต
enjoy นะคะชีวิตที่เหลืออยู่
ชีวิตเด็กวัดเลยชีวิตเด็กวัดเลย
เพราะว่าอันนี้ก็คือบันเทิงแล้วนะคะ หลังจากที่เราอบรมเสร็จแล้วตอนเย็นเราก็
ผมเอ็กซ์เด็กวัดมา3 ปีนะ
มีดื่มกันนะคะ happy happy ค่ะ
แล้วเป็นหนุ่ม นี่สาวนี่ เราเรียนเทคนิคนี่นะสาวเทคโนเด็กวัดนี่ไม่มองเลยนะ มองไอ้พวก
Enjoy life นะคะ
กระจอกนะสาวเทคโนนี่มีแต่พวกลูกกูที่แบบไม่ค่อยเก่งพวกราชการมันเบิกได้ไงเทคโนจะลูกคนมีตังค์หน่อย เทคนิคอาชีวะนี่ก็ลูกไม่ค่อยเท่าไหร่
มันนอกกันเลย
ไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์โอ้เด็กวัดนี่ หมาตัวนึงนะหมาเลยนะหมาวัดเลยนะโอ้ยแบบ แล้วปั่นจักรยานนะขี่จักรยานนะ พวกนี้เป็นไง พวกขี่มอเตอร์ไซค์กันแต่เรามันกัน
จานเห็นไหม นี่แค่สาโทฮอปนะ พี่ก็ยังพูดเก่งขนาดนี้
ป้ายยาไม่หมดแล้วเนี่ย
ไปใหญ่หมดเลยอะ
เรียกว่าละลายพฤติกรรม
ในรอบ3ปีที่รู้จักกันมาไม่ได้ยินพี่เขาขนาดนี้นะ
ใช่เจอ ไม่ วนกลับมาเขา ชีวิตแกก็โรงงานมาก่อนไงเหมือนผมไง แกทำโรงงานมาก่อนแกก็รู้ไง
จอยจอย
ก็รู้ว่า process ไปหมดแล้วไง
ขอเสื้อด้วยค่ะ ลูกขอใส่เสื้อนี้หน่อยค่ะแป๊บนึงเราต้องได้เสื้อด้วยคนละตัว
แล้วผมไม่เป็นเด็กวัดผมโอ้ยผมก็
ใส่ไซส์ไหนเดี๋ยว
ตกใจไปแล้ว
แป๊บนึง XL ไหมคะ
มัน ช่วงนั้นมันเลือกไม่ได้ไม่อยู่หอ
น่าจะหรือเปล่าเพราะว่าที่มีในลายเดิมที่อยู่ใน
ไม่อยู่หอ
ลำบาก พอจะมานั่งมันไม่ได้ก็มาเล่า
มานะคะ ใครที่อยากจะเรียน
บางคนมันตลกนะแต่มันจริงๆเลย
ทำไวน์ทำเบียร์มานะคะ
ผมทำเกษตรเป็นปี ไป50 ล้าน ก็โดนโคตร
มีที่ไหนคะอบรมเสร็จแล้วก็บันเทิงต่อเลย
ไว้น่าจะไซส์ L อะค่ะ น่าจะ
มีวงดนตรีให้ด้วยอ่ะ
เสื้อพอเสื้อได้
อบรมเสร็จแล้วก็ enjoy นะคะ ดื่มเบียร์ที่เมาแล้วตอนเช้าไม่หัวปวด
ผมก็ ถึงว่า จะเอาไงกับชีวิตนะ
ไม่ปวดหัว มาต่อได้สบายๆพรุ่งนี้พิสูจน์กัน ว่าเบียร์จะทำให้เราไม่ตื่นหรือเปล่า พรุ่งนี้เราพิสูจน์กัน
เราค่อยทำ
มัน
ถ้าเรา
มีส่วนผสมของฮอป
L
ตรง
ที่ทำให้แบบเขาเรียกว่าคลายเครียดผ่อนคลาย
ก็ คน
เบอร์ M มีไหม
นะคะ
M อันนี้ของเบอร์
มานะคะ
M เบอร์อะไร
ใครที่ทำเกษตรนะคะ
L
มาเรียน
ใจก็ L ใช่ไหมคะ
นะ
โจก็ L โจ L หรือ XL
ฮะ
เสื้อ ใส่เสื้อ เสื้อ XL เหรอ
เพื่อใคร
ตัวเลข
เสื้อฮอปค่ะตอนจริงต้องได้เสื้อฮอปด้วย
เอาง่ายๆเข้าใจผม จะลง
XL เหรอ แล้วโจอ่ะ
เรื่องอะไรนะพอมาดูเอ้า
ของพ่อหน่อย L ของไม่หน่อย L นะใจ L
เอา
ว่า L ก็
ของโจเหรอ
ของโจ L
โจน่าจะ XL
ถ้าก็ต้อง
XL เพราะว่าผู้ชาย
เอาเมลอนก่อนนะ
อันนี้ L ใช่ไหมเอา
เหมือน
XL
หลักหมื่น แต่เราโลกเห็นมาเยอะไง รู้ต้องเป็นคน
คอมเมนต์มาหน่อยค่ะใครว่างคอมเมนต์มาหน่อย อิทไม่ลงคอมเมนต์ให้เหรอ ท็อประบบแชท
ผมสอนลูกศิษย์ผมทุกคน แต่ละชิ้นคือไม่ใช่ไก่ แต่สเต็ปใหม่ แต่ถ้าคุณจะลง มา เราจะ ห้ามเขาอ่ะ
ปกติช่อง YouTube เนี่ย
คนเรามองได้เดียว ได้เดียว
จะแชท
ที่เขาว่าตัวเอง
บ่อยนะคะ
คือเขาสร้างมาเองไง
ระบบซ่อนข้อความรายการแชทข้อความ
อ๋อ
เติม น้ำเติม
หายหมดแล้ว
บรรจุภัณฑ์อะไรยังไง
แบตหมดแล้ว
โอ้ไปเช็คนี่
แบบหัวก็เช้าสิคะ
คือจะเอาจริงเลยนะแต่ไปมาโอ้มันก็
เนี่ยทานยังไม่อยู่
ไม่กี่พันนี่มันก็
นั่นนะสิ
จะมาอร่อยนะคะ
พักก่อน รีบแบตไปก่อน
แบตหมดแล้ว
ครับ
ดวงดาวเพียบพราวแสง
แต่อย่างเราก็ยังศูนย์อยู่อย่างเงี้ยเห็นปะ
ให้ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง
มือใหม่ จริงวันนี้ผมก็เจอ
รักไม่ใช่ภูผา
ผมทำ เฮ้ย
เขาว่าควรจะ
ไปหนึ่ง
อาจรอง
นั่งคุยกับผู้ใหญ่
มึงทำ5 ขวดมึงขายได้ไหม
วางแผนทางธุรกิจ
10 ขวดมึงขายได้ไหม มึงก็เป็นร้อย
เราไม่
มึงก็เป็นพันมึงก็เป็นหมื่น
รักคือดวง
แต่เราบอกว่าเอ้ยกูทำมาก่อนเดี๋ยวกูหาขายเอง
ไม่ใช่จะร้องเพลงที่ได้
อ๋อ ใช่ใช่
อย่าลดสิอย่า
ไม่
เฮ้ยวันนี้ได้สัก8
ลดสิ
ขวด
ความลับเปิดเผยเลย
ไปทั้งบ้านเลย
เขาเอามา cover ใหม่นะเออ
อร่อย
พอได้พอได้พอได้
เอา
พอร้องเพลงปุ๊บอายุมาเลย
เขามา cover ใหม่อยู่เพลงนี้
มันไม่ได้นานอย่างที่เราคิดไม่ใช่2 ปี แค่ชั่ว
มันบอกยุคไงยุค90 ต่อไปกว่านี้มันก็จะเป็นยุค80
เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย
นี่90อยู่
ฮะ
ห้ามเสี่ยง
ยุค90เหรอทันเหรอ
90 90ทันอยู่
80อยู่นู่น
นู่น80
เอาที่เรา
พี่ 80พี่90นะ
90เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
42
42ไม่90
90อยู่นะ
no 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 no
กลับมาห้องตัดผม ด้วย
อยู่สองคนไม่90
แล้ว90ต้นมาตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
เรื่อง
50 up
ชีพ
50ครับ
หรอ
ใช่แล้ว
แต่แบบเวลาคอนเสิร์ตอะไรมันก็แบบเพลงยุคหนูเป็นวัยรุ่นนะ
มันเป็นมาตรฐาน
ผมมานี่ผม
93 94
นะคะ
ไม่มี
95แล้ว
ทำอะไร
<laughs> เนาะ
search หาเครื่องไอ้นู้น
นี่ อันนี้ยุค80 ชัวร์
ว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้บรรจุเท่าไหร่
<laughs> อ่ะเห็นไหม
พอมองแผงตรงนี้มานั่งคิดคอสคิด
80 80 up มาถึง 90
แล้วมานั่งคิดคอสกลับไปบอกเฮ้ย
ขอมือหน่อย 90 น่ะ 90น่ะถอยดีกว่า 90ชัวร์
มัน ได้เยอะแต่เรามองนะ คือ ต้นทุนมันสูง ใช่ต้นทุนสูงครับ
ทันไหมเกิดทันไหมไม่ทัน
เพลงนี้เหรอ
พอมนุษย์ได้ต้นทุนประมาณ
อ่ะ
ทัน
ทันตอนดู
30% อ่ะ
เรื่องแฟนฉัน
คือเอาไป
แฟนฉันมันเต้นเพลงนี้ไง
ต้นทุน 70กำไร 30ยังไม่เห็นภาษีนะยังไม่เห็น
หนังเรื่องแฟนฉันอ่ะ
โอ้ย
ค่าโฆษณา
แฟนฉันเนี่ยมันเอามารอบสองแล้ว
มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เอามานี่ใหม่
เนาะ
ใช่
ค่ะ
รอบสองแล้ว
อันนี้เรามอง
ใช่แต่ตอนนี้มารอบสามแล้ว
เรามองมาที่เราก็
ใช่ เนี่ย 90ของแท้
เวอร์ชันใหม่แล้ว
ใช่ตอนนี้รอบสามแล้ว
90นั่นหมายความว่ามันออกครั้งแรก
ทำไมเลเบอร์มันเยอะ
ในแผนธุรกิจ
ไม่ใช่ return นะ
เลเบอร์แล้วไปมามันเหมือนจะได้เยอะนะแต่
แต่เพลงแบบยุค90นะพวกแบบ
พอลง detail ปั๊บมัน
RS
ก็ยังไงเออ
เจมโดม บอยอะไรเนี้ยมัน
แล้วเนี้ย
ทันยุคเจ้าขุนทองไหมเจ้าขุนทองอ่ะ
เด็กเด็กเด็กทันอยู่เจ้าขุนทอง
<laughs> นี่เด็ก90
บ๊อบอายอะไรอย่างเงี้ยเออยังทัน
ไอ้ขุนทอง
จากที่แบบออโต้ที่เอาละ
อยู่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เนี่ยยุคผักโขมยุคผักโขม
ไม่มีแล้ว แต่ที่มัน
บ๊อบอายตอนหนูเป็นเด็กก็
โอลิฟ
โพลีป๊อปไอ
ยังทันอยู่
โอลิฟก็ไป
ค่อยๆไปค่อยๆไป
นี่ปลายยุคแล้วปลายยุคแล้ว
แต่บางครั้ง
อาบูทองอะไร
นี่ 55แล้วจ้า
ไม่ได้
55
เออ
นอกจากการ
อันนี้จากวงแล้ว
50 up 48 49นี่ไม่90ละ92 93ละ
คือผมว่าเออว่าปีแรกที่
หรอ
ปลายปลายหางหางละเพลงนี่ซาละ
ค่ะ
เวอร์ชัน3แล้ว
พวกเราในยุคเก้า
นี่ยังทันไมโครนะ
ฮะ
ตอนแบบ
คิดเยอะ
ประถมไปปลายอ่ะก็ไมโครแล้วนะ
แรกปีที่แล้วนะ
ไม่ทัน
ผมก็มีประมาณ100 กว่าจาน
นี่ยุคตั้งวง
อันนี้ยกเลิกวง
คือ
ยกเลิกวง
ใช่ใช่ใช่ ไมโครยุคหนุ่ยอำพลมาเป็นแบบ
ตอนนี้
เดี่ยวแล้ว
เลิกแล้ว
อำพลเป็นน้ำพุแล้ว
ใช่
ไม่ได้แล้ว
ไม่น้ำพุฉายแล้วอ่ะ
ใช่อำพลเป็นน้ำพูแล้วใช่
หา
ตอนน้ำพุฉายอ่ะเข้าม.1อ่ะ
search หา บอกเลยว่าถามเอาไง
เอ้านี่เข้าม.1อยู่ปไหน
ยังไม่เกิดนะ
ยัง ไม่ทันเกิด
มันก็เป็นทางเลือกให้อื่นก็
ใช่ไหม
เป็นไอเดียที่ผมมองว่า
หนู 2525
สองอ่ะโอ้โห
2525โลกาวินาศ
คือเราไม่
น้ำพุเล่นเนี่ยเป็นวุ้นอยู่ไหนไม่รู้
อันไหนขายได้เราขาย
แต่ทันได้ดูอยู่ตอนแบบเป็นเด็กอะ
แบ่ง 100% เอาทั้ง 30หรือไม่แปรรูป
เออ
70ก็ขายไป
แล้วยิ่งพูดแล้วยิ่งรู้สึกยิ่งแก่ยังไงไม่รู้
ไม่งั้น
เมื่อกี้ยังเป็นเด็กอยู่เลย
ก็บอกแล้วว่าพี่มาเรียมวันนี้ไม่มีเด็กว่ะ
ไม่มันต้องใช้เวลา
พี่มาเรียมวันนี้ไม่มีเด็กเลยอะ
แล้วปีต่อไปทำอะไร
สวค่ะ
ไปนู่น
อย่าไปถามอะไรแบบนี้มันจะเข้า <laughs>
ต้องดู
หมดเลยอะ
อายุเยอะที่สุด เราต้องยอมรับกว่าจะได้สวมาต้องใช้เวลา
ลืม เอาเชื่อไหมว่าไปงานโรงเรียนไปงานเหลืองดำนะ เพื่อนๆนะเข้ามาปุ๊บ แบบพฤติกรรมเหมือนเด็กตอนที่เป็นม.3เลยอ่ะเออเล่นกันลืมตัวเลยพอเดินออกจากโรงเรียน
เมื่อยเมื่อยไปทำอะไรมาตื่นเช้ามา
<laughs> หลังค่อม กระดูกไม่อำนวย
ตื่นเช้ามาไปทำอะไรมาเมื่อ
<laughs> กระดูก ตอนอยู่ในโรงเรียนนี่ปึงปังพอเดินออกโรงเรียนแล้วหลังค่อมมาเลย หลานมารอรับ หัวเราะอาจจะตาย
พี่เขาจะหมดแก้วเลย
งานโรงเรียน
จิบไปเรื่อย
งานโรงเรียน4 ปีครั้งไง4 ปีครั้ง
ต้องเอาให้กระหน่ำใจเลยเนาะ
ใช่รุ่นแบบ พี่สุดอย่างเงี้ย ตอนนั้นอะ ตอนที่จัดรุ่นโรงเรียนนะยังทันสุเทพวงศ์กำแหงอะ
โอ้โห
เออสุเทพก็มาอย่างเงี้ยก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสีคิ้วไง เทพวงศ์กำแหง ก็ไปก็นั่งก็ถอยถอยถอย รุ่นพี่อยู่ไหนรู้ไหม ประตู <laughs> อายุน้อยสุด พอตอนนี้เหรออยู่เริ่มจะถึงเวทีแล้ว <laughs> อายุ50เนี่ยเริ่มจะถึงเวทีแล้ว
หนูก็ยังทันนะเลยที่แบบเสาร์อาทิตย์ดูโลกดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
เรา
เวลาช่องเก้าอ่ะหนูก็ยังทันนะ
เรามาหาตัวเอง
พอไปโรงเรียนพอปีนี้นะ
ทำเยอะมาหาเราเลย
พวกเรานี่ใกล้เวทีเข้าไปทุกทีแล้วนะ
นะ ไม่ไปได้นะ
พวกที่นั่งอยู่เวทีรู้ไหมรุ่นไหน80อัพ นั่งวีลแชร์ทั้งนั้นเลย แก่แล้วอะมาวีลแชร์แต่ก็ยังมา
เป็นลูกศิษย์โรงเรียน
ใช่
แต่ละปีก็หายไปทีละคนไง
เอาไปทีละคน เขาก็จะไล่รุ่นไงฮะแต่รุ่น แต่มาก็ยังนั่งเนี่ยนั่งวีลแชร์แต่ก็โยกหัวนะ
มันต้องเปิด
4 ปีจัดครั้งหนึ่ง
มันนั่งรอแล้ว
ทุกคนก็เป็นลูกศิษย์ก็มาอย่างเงี้ย
หน้าสวนเนี่ยมันใจมันล้นหมด
enjoy ตรงนี้ก็น่าจะจัดนะเนี่ย
หนูไปส่งหนูไปเรียนรุ่นอ่ะ
อาจารย์กี่รุ่นแล้วเนี่ยโรงเรียนเนี่ย
โอ้
ไม่รู้ แต่ไอ้ตอนนี้เขาบอกว่ารุ่นหนึ่งต้องรีบสร้างด้วยเขาไม่ยอมรุ่นหนึ่ง เป็นรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง
อ๋อใช่
จะได้ขิงเพื่อนได้
1/2567
อันนี้รุ่นแรก
รุ่นแรก
จะเบรกอาจารย์ให้อาจารย์ไม่หยุดคุยสักทีเนี่ย ได้คู่จิ้นเลยนะ
ปรึกษาหัวใจกันอยู่
ได้คู่จิ้นเลยนะหันหน้าเข้าหากันแบบไม่สนใจไม่สนโลกเลยอ่ะ
ปรึกษากันอยู่เขาบอกประสบการณ์เยอะลงไปประสบการณ์เยอะ
สงสัยปัญหาศิลานี
เนี่ยรุ่นนี้เขาไม่ยอมแล้วอาจารย์เขารุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งนี่ขอเป็นรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเขาไม่ยอมนะ
ขอเป็นรุ่นหนึ่ง
ต้องมี signature แล้วก็ความเป็นตัวตนอย่าง
รุ่น
มาก
รุ่น
เอาจริง
เนี่ยรุ่นหนึ่ง
เสียชื่อเนาะ
ครับมันไม่เสียชื่อครับ
อาจารย์ต้องจัดงานหนึ่งลูกศิษย์อาสมเนี่ย
ไม่ว่ากัน
วันลูกศิษย์มารวมตัว
ส่งเข้าให้ไปถึงดวงดาว
มันแน่เลย
ไม่ลืมพวกเรา
อาจารย์จัด2 ปีครั้งก็ได้
นางฟื้นแล้ว โอ
โอ้้ยไปไหนมาคะ
ฮะ เอายังอยู่เหรอ
ยังอยู่
ยังมีชีวิตอยู่
นี่เสียงทักนะยังอยู่เหรอ
อ้าว แล้วเพื่อนผู้ชายเสื้อแดงไปไหนคะป่าหนูอ่ะไปไหน
หลับแล้วค่ะ
โอ
ตลก
ไป้เหมือนกัน เรียนแบบอาจารย์โชว์
ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
นะ
หายไปไหนมา
เออ
เรากลุ่มเดียวกันนะ
ผมจำได้ว่าเที่ยงหายเลยนะ
สนาน
เรายกหม้อด้วยกันนะ
เที่ยงหายเลย
เที่ยง
อาจารย์โชว์หายไปตั้งแต่บ่าย
โอ้ขับรถไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
กึบเลย
ขับรถไปเชียงใหม่ไงเชียงใหม่
อาชี
ออกจากเชียงใหม่ตี 3ไง
ส
คือยังไงคนสุดท้ายผมก็ต้องมา
มาถึงนี่ก็ เอ้ยออกจากเชียงใหม่บ่าย
มาใกล้หมดแล้วหนึ่งแก้วแก้วที่หนึ่งแก้วที่หนึ่งจะหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้ว
3 แล้วถึงหน้าร้านน่ะตี 3กว่า
เหลือมัน
ยังเหลืออีกสองแก้วที่ต้องรับผิดชอบ
สงสัยจะรับผิดชอบไม่ไหวแล้ว
ต้องรับผิดชอบ
พี่ไปเขมรเนาะ เอารถพี่ไปเผื่อพี่ก็ไปมา
รถใครก็ได้
หนูไม่ได้ไปด้วย
ไม่ได้ไป
อย่ามองหน้าพี่หน่อยเพราะว่าพาสปอร์ตไม่มี
น่าจะหนู มีหมดว่า น่าจะเอาไว้งานหน้า
ขึ้นเครื่องไปเหรอคะ ไม่ค่ะขับรถไปสายแก้วนี่เอง
ทำไม่ทันพาสปอร์ต
ไปนางอลาน
เขาอยู่ด่านเขาอยู่หน้าด่าน
อ๋อนึกว่านั่งเครื่องไป ทำไมเฮียไม่เมาอ่ะ
อาจารย์
ไหนคะ
เออแม่ทำไมเฮียแกไม่เมา
เมาแล้ว
จะเมาได้ไงก็ได้คู่แล้วเนี่ย
ไม่เห็นเมานะ
ได้คู่เราหันหน้าเข้าหากันไม่สนใครเลยเนี่ย
ไปพูดใกล้ๆ
ติดน้องติดน้องติดน้อง
นั่นแหละถึงว่าสามเขาก็ดีเลย
เฮีย
ติดน้อง
อาจารย์เก่งนะ
เกิดแก้วดีแท้
พี่ อาจารย์เก่งนะ ทำให้ทางนี้จ้อได้อ่ะอาจารย์เก่งมากเลยนะ
ฮะ อะไรนะ
มาอาจารย์เขาเก่งมากเลยนะทำให้พี่พูดได้อ่ะ
อาจารย์โทษนั่งหันก็ได้จ้า
ฮะ
นั่งหันก็ได้ยังสามข้อเสา
เช้า
นั่ง
นั่งหันละจ้า
คนโบมาแล้วล่ะคนโบมาแล้วล่ะไม่ต้องเขานั่งโลด
จังข่าวจังข่าว อันนี้อะไรนี่
จะช่วยกิน
สาโท
ต้นมากสาโทแล้ว
พี่ชิมยัง อินทผลัมอร่อยสุด ลูกสาวล่ะคะ
ลูกสาวเขาไปกินข้าวกับเพื่อน
เพื่อนหรือแฟน
มาค่ะใครที่อยากจะมาอบรมนะคะมาคุยกัน
ลูกสาวยังสวยเลย
นะคะมาคุยกันมาเรียนด้วยกัน ลงไลฟ์แล้วนะคะแล้วพบกันนะคะ
ต้องมาพอพี่เอ็ดเดี๋ยวหลังให้มา
ให้สองแก้ว ช่วยแก้ว
ผม